เอาล่ะ วันนี้เราจะไปที่ที่ที่ไม่มีใครกล้าไปกัน เสียงกระซิบดังขึ้นเบาๆ รั้วไฟฟ้านั่นไง ภาพตัดไปที่รั้วไฟฟ้าสูงตระหง่าน เพื่อนบอกว่าข้างในนั้นมีอะไรเจ๋งๆซ่อนอยู่ แต่ก็อันตรายสุดๆ เราค่อยๆย่องเข้าไปใกล้รั้ว ต้องระวังนะ ถ้าโดนช็อตคงไม่สนุกแน่ มีทางเดียวที่จะข้ามไปได้ คือต้องหาทางตัดไฟ เรามองไปรอบๆ หาคันโยกหรืออะไรก็ได้ที่พอจะช่วยได้ ในที่สุดก็เจอ เจอแล้ว คันโยกอยู่ตรงนั้นเอง ภาพเราดึงคันโยกลง เสียงไฟช็อตเงียบลงทันที สำเร็จไฟดับแล้ว เรากระโดดข้ามรั้วไปอย่างรวดเร็ว เอาล่ะ ถึงเวลาสำรวจแล้ว ภาพเราเดินลึกเข้าไปในพื้นที่หวงห้าม ข้างในนี้มัน ว้าว ไม่น่าเชื่อว่าจะมีแบบนี้อยู่จริงๆ การผจญภัยครั้งนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งความกล้าที่จะเสี่ยงก็อาจนำมาซึ่งสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจเกินคาด